คนในพรรค
ถูกต้องตรงนี้
อ่า
เขา
สำคัญ
ฮะ
พูดกับกลุ่มทุนขนาดใหญ่ ซึ่งตรงนี้เนี่ย
อืม
ผมต้องบอกเลยนะว่า พวกพรรคประชาชนเนี่ย
เออ
เขา ไม่เอาทุนใหญ่อะ
อ๋อ
เออ
เขาบอก คือทฤษฎีของคุณทักษิณคือ
อืมอืม
ทุนใหญ่โต
อืม
ทำให้ประเทศโต
ครับ
ใช่
แล้วมันจะเกลี่ยน้ำมันจะไหลลงมาเป็นแบบ ชั้นๆๆอ่ะ
อ่าแต่ประชาชน
อ่าอ่า
มาถึงข้างล่างได้พอน้ำข้างบนมันเยอะเหมือนที่มันกำลังท่วมเนี่ยเดี๋ยว
ไม่ใช่
ใช่ใช่
มันจะมา
ครับ
ใช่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  filter filter ลงมา
กรุงเทพเนี่ย แต่ มันจะฟิลเตอร์ลงมาแต่ทางนี้บอกว่าถ้ามันมีข้างบนแบบนี้เนี่ย
อ่า อืม
มันเหมือนกำแพงกั้น
อ่า
มันจะไม่ไหลลงมาเลยเพราะฉะนั้นถึงเวลาไอ้นี่ไงตอนที่
อ่า อืม
พรรคก้าวไกลหรือพรรคสมัยก่อนที่มันโดนยุบอภิปรายเนี่ยมันก็จะบอกว่าเนี่ยนะไอ้ digital wallet นี่นะมันจะไปเข้ากับร้าน
อ่า
อ่าร้านเล็กๆย่อย
เห็นไหมเห็นไหมหาวิธีทำยังไงไม่ให้มันไปตรงนั้น คือ ผมว่า มองคนละเหลี่ยมกันนะ
ๆแต่หน้า
น่าสนใจนะ คือทฤษฎีของญี่ปุ่นกับเกาหลีเนี่ย
อืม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 
ครับ
มีเขาเรียกอะไร
อืม
ไดบัตสึใช่ไหมคุณเช
ได้วัสดุ
ไดบัตสึ
พวก
กับเชโบนอ่ะ
เชพวกหัวเจ้าสัวใหญ่พวกยักษ์ใหญ่ทั้งหลาย
เป็น คือนักการเมืองกับนักธุรกิจ
อืม
จับมือกัน
ครับ
อืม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 
ทำให้เกิดกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่บุก
อืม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 
นะ ของเกาหลีเนี่ย
อืม
นักการเมือง
อืม
นักธุรกิจ
อืม
แล้วก็ทหาร
อ่า อ่าใช่
มันเป็น Industrial Military Complex อะ
ครับ
อ่า
ผลักไป
แล้วของไทยเหมือนกันไหม
ของไทยนี่มันรวมกันแต่มันไม่ work
อ่า อ่าอ่า